ลูกสาวน้าค่อมสุดเดือด เจอคนถามโรเบิร์ตไปแล้ว เมื่อไหร่พ่อจะตามไป ทำเอาไอซ์ ณพัชรินทร์ ลูกสาวของตลกชื่อดังน้าค่อมชวนชื่น ถึงกับเดือดจัด เมื่อคุณพ่อของเธอถูกคน ไดเรคแมสเสจ ข้อความมาหา ด้วยประโยคที่ไม่เหมาะสมมาว่า ผมถามว่าพี่เบิร์ตไปแล้ว เมื่อไหร่พี่ค่อมจะตามพี่เบิร์ตไปครับ ซึ่งสาวไอซ์ได้แคปข้อความดังกล่าวเอามาโพสต์ พร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายเอาไว้ว่า ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะมีคนแบบนี้อยู่ในโลก หลังจากที่ลูกสาวของน้าค่อมได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ก็มีนักร้องสาวเป็กกี้ศรีธัญญา มาคอมเมนต์ตอบกลับว่า ตนก็เคยเจอชายคนดังกล่าวมาคอมเมนต์เลวใส่ตนเช่นกัน และก็มีชาวเน็ตคนอื่นๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ารู้สึกโกรธแทน และให้กำลังใจสาวไอซ์อย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ